ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาสร้างสมบุญบารมีในวันนี้ สิ่งที่เราท่านทั้งหลาย มาระลึกนึกถึงคุณงามความดีก็เพราะว่ามีผู้มีอุปการะคุณแก่เรา เราจึงพยายามที่จะ ทำบุญอย่างต่อเนื่องก็เพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ผู้มีพระคุณทั้งหลายที่เราได้เคยรับ การอนุเคราะห์สงเคราะห์มาใน อดีตเพราะฉะนั้น การที่เราท่านทั้งหลาย มีความ ยึดมั่นถือมั่นอยู่ในคุณงามความดีก็เพื่อที่จะให้เรานั้นมีที่พึ่งพา ทำให้เรารู้สึกมีความอุ่นใจ ว่าเราได้ทำแต่คุณงามความดีมาโดยลำดับ เพราะผลของความไม่ดีส่งผลให้เราได้รับความทุกข์ ทั้งวันนี้และวันหน้า สิ่งที่คนเราสงสัยมากก็คือเรื่องของการที่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สั่งให้เราทำในสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมแล้วเราจะทำยังไงดี ถึงจะไม่ให้รู้สึกพ่อแม่ไม่เสียอกเสียใจเป็นไปไม่ได้ถ้าเราจะรักษาความดี พ่อแม่บอกให้เรา ทำในสิ่งที่ไม่ดีเราก็ต้องพยายาม ที่จะหลบเลี่ยงหรือว่าพยายามที่จะลืม พยายามที่จะไม่ทำสิ่งนั้นนะพ่อแม่เขาว่าอ้าวเองทำไมไม่ทำ ก็ว่าลืมนะแต่ถามว่าคำว่าลืมนั้นนะโกหกไหมนะก็โกหกให้คำว่าโกหกในที่นี้เพื่อที่จะให้เรานั้นรอดพ้นจากการที่ไปทำสิ่งที่จะผิดศีลผิดธรรมนั่นเองเพราะการที่จะไม่ ให้ผิดเลยเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นคำว่าจะไม่ให้ผิดศีลผิดธรรมเลยนั้นเป็นไปไม่ได้แต่เราจะต้องผิดศีลผิดธรรมเพื่อที่จะ ให้เรามีศีลมีธรรมในศีลในธรรมที่มันจะเป็นศีลธรรมที่ทำให้เราได้รับกรรมหนัก เราก็ไม่ทำในศีลธรรมที่เราทำลงไปแล้วได้รับกรรมหนักเนี่ยเราไม่ทำแต่เราก็จะทำกรรมอันที่ เบาลงหรือว่าเราจะรั้นนั่นแหละนะหรือเราไม่ทำนั่นแหละแต่เราไม่ตอบโต้เราไม่อาจจะไม่มีเหตุผลอะไรไปอธิบายมากมายนักเพราะว่าพ่อแม่ยังมีความเห็นว่าชีวิตยังมีความสำคัญอยู่กับการทำความผิดถ้าทำความผิดในศีลธรรมแล้วชีวิตจะอยู่ดีอยู่สบายนะเราก็ไม่สามารถจะเอาเหตุผลอะไรไปให้พ่อแม่ได้ยอมรับในเหตุผลของเราได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะไปพูดเลี่ยงหลบด้วยวิธีการใดๆทั้งนั้นเราก็ทำเป็นรับทราบทำเป็นรับรู้ แล้วก็ไม่ทำ พยายามที่จะลืมสิ่งที่เขาสั่งเสียเพราะเราไม่ทำสักอย่างพ่อแม่ไม่ฆ่าเราหรอกนะถ้าเรา ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีเสียจริงๆแล้วก็เราก็เนี่ยพ่อแม่ไม่ว่าเราอ่ะเดี๋ยวก็รู้จักแล้วก็จะเข้าใจเราว่าเราเป็นคนมีศีลมีธรรมนะ อะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมก็อย่าไปใช้มันเลยก็อย่าไปไหว้วานมันเลย พ่อแม่ก็จะเข้าใจไปเองในที่สุดเพราะฉะนั้นขอให้เรา ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีจริงๆเถอะเมื่อเราตั้งมั่นอยู่จริงๆเรามีวิธีเยอะแยะที่จะหลบเลี่ยงที่จะไม่ทำสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมเพราะฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลายพยายามที่จะทำคุณงามความดี ด้วยเรื่องของการให้ทานก็ดีด้วยการรักษาศีลก็ดีด้วยการ เจริญจิตตภาวนาก็คือการอบรมจิตใจของตนให้มีความรอบรู้ให้มีความเข้าใจในสิ่งที่เราต้องเกี่ยวข้องกับมันอยู่เสมอแล้วเราก็จะมีความสุขได้เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขออานุภาพแห่งคุณงามความดีทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายได้พากันกระทำบำเพ็ญมาเป็นลำดับแล้วนั้นจงเป็นตบะเป็นเดชะปกป้องคุ้มครองให้เราท่านทั้งหลายมีความอดทนอดกลั้นมีมานะที่จะ อดทนต่อ สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายแล้วก็ขอให้เราทุกคนมีอายุวรรณะสุขภระมีปฏิภาณธนาสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร